สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดเฮงเฮงรวยประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับการวิเคราะห์และสถิติที่น่าสนใจประจำวันนี้ ระหว่างทีมบอร์นมัธกับทีม ลูตันทาวน์ที่โคจรมาพบกันในค่ำคืนนี้ ทางเพจเราได้รวบรวมข้อมูลทางสถิติไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลที่เจอกัน ห้า นัดหลังสุดหรือ Head to Head และข้อมูลโดยรวมทุกถ้วย ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล เหย้า เยือน มาสรุปเป็นกราฟทางสถิติ ให้ผู้ติดตามช่องนี้ได้ตัดสินใจได้อย่างง่ายขึ้น ข้อมูลทางสถิติที่ถูกต้องและแม่นยำสามารถนำพาซึ่งผลกำไรได้อย่างถูกต้องและง่ายดาย แล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วทีเด็ดประจำวันนี้คือ ทีม เอ เอฟ ซี บอร์นมัธทีเด็ดเฮงเฮงรวย